เราก็อยู่กันใน Roblox อีกแล้ว วันนี้ Roblox หลายคลิปเหลือเกินนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะถามว่าทำไมผมถึงไม่ลงแอนิเมชันสักที เขาบอกไว้เลยนะครับ เป็นร้อนใน แล้วทีนี้มันดัดเสียงไม่ได้ เพราะฉะนั้นดู Roblox ไปก่อน งั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลย เล่นครั้งแรก แตว แวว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  น่าจะสาเหตุนะที่ช่วงนี้เสียงผมค่อนข้างเบาเลย ร้อนไหนครับ เอกฮาร์ดร้อนไหน จุ๋ม เอาอะไรดี ปืนนี้แล้วกัน โอ้ มันลากหัวคมๆจากตึกฝั่งตรงข้าม อย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ แมว แมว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  อืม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  คิมินิโนโตเรกากึดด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 มึงโดนกูเล่นแน่แน่ไอ้เวนเอ้ย ชวบ ลือคิดว่าเนื้อหนีอ้วพ้นเหรอ บอกเลยนะอ้วนี่แหละผีหลอกคุณย่าร้อนของแท้ โอ้กระตุกกระตุก กูนั่นแหละว่าที่ผีหลอกวิญญาณหลอนของโลก บ้างเฮดช็อต เอาไปอีกสักนัด คนผมเพิ่งสังเกตเลือดผมลด น่าจะเป็นเพราะว่าตกตึก ตกจากตึกสูง10 ล้านเมตร โหสโคปมันก็สั้นๆนะ โอ้ยขึ้นไม่ได้อีก ทุกคน บักน้ำ ถึงเวลากระโดดอีกรอบอ้าวกระโดดไม่ขึ้นว้าวเย่ลอย หุบล่ม เตรียมลากหัวคมครับ โอ้ยชิตาย <laughs> แตกหนึ่งสวยไม่สวย ประเด็นคือไม่ได้ตายธรรมดา ตายเพราะลืมกางร่มแม่ อนาถแท้ชายคนนี้ นั่นเอาอีกแล้ว ซิงวีนามซิงบอบเลีย นู่นมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง Take my hand นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เทคนิคในตำนานเฮ้ย โอ้ลงอย่างนุ่มนวล มาว่ะ มึงเจอ AK 108กู มันมาจากบนฟ้าทุกคน มันลงยังมันลงยัง ฝั่งนี้ก็มีคนทุกคน คนเมื่อกี้เห็นคนใช่ไหม ฝั่งนี้มันจะไม่ผิดมีคนลงเมื่อกี้ มันคิดว่าผมขึ้นไป แต่ไม่มึงคิดผิด เฮดช็อตลากผมคมครับ ระวังหน้าระวังหลัง ระวังกันไม่หยุดไม่หย่อน เกมนี้ต้องระวังตลอดครับ ประมาทไม่ได้ งั้นก็ โอ้โห โอ้ ตึงตึงโป๊ะ เพราะว่ามันนั้นชัวร์เลย ทุกคนว่าตรงไหนผมว่ามันนั้น นี่ไงหน้าต่าง โอ้เลยชิต ว้าวโอ้ยลูกซองลูก อ๋อไม่ใช่ลูกซอง แต่ถึงยังไงผมก็ตายอยู่ดีอะ ซิงวีแนมซิงด็อกเกอร์ดีด็อกด็อกเดเดเดด็อกด็อกด็อกเดเด ไอคนที่มันเล็งสไนอยู่มันจะมองไม่เห็นคนที่มาจากข้างหลังเว้ย คุณเชื่อผมปะ คือ มึงจะเอาไง เออทำไมเราไม่ใช่สไนวะหรือลูกซอง โอ้ยทนไม่ไหวแล้วโว้ย ขอโทษนะครับปังเฮด อ้าวขยับหน้าจอไม่ได้ ทำไมวะ เอาทุกคนผมขยับหน้าจอไม่ได้ ปัง วันนี้มันยิงกันไม่ตายงง คนจริงเขาต้องโดดลงมาจากร่ม ผมจะแคมป์สไนตรงไหนดี แคมป์นี้เลยแคมป์นี้เลย เดี๋ยวแคมป์กลางแจ้งอะ โอ้ยชิต ชัดเลยคนที่มันอยู่ข้างบนโอ้ยแหลกแหลก คนโคตรแหลกเลย นี่ผมตายกี่รอบเนี่ยผมว่ามาฝั่งนี้ดีกว่า ตรงนี้ไม่น่ามีคน เฮ้ย โอ้โหแหลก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 โคตร คนโคตรแหลกเลยโคตรแหลกเลย โคตรโคตรแหลกอะ แหลกจัดๆเลย บ้าง headshot บอกเลยผมไม่ค่อยถนัด snipe อีกอย่าง เกมโคตร lag เลยทุกคน นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย อัดมา9 นาทีแล้วเนาะ คือแบบอายะอายะโอ้ย lag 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 โอ้โหทุกคนโคตร lag เลย เอางี้ผมจะลองโดดลากของคมดู ว้าว Take my hand เฮ้ย โอ้ชวบ ปัง headshot โอเค งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หันหน้าจอไม่ได้ จะหันหน้าจอมาหาทุกคนยังไงอ่ะ งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับวู้ เฮ้ย ก่อนไป เห็นมานานแล้ว ขอสักนัดนะ ปัง headshot bye